สวัสดีท่านผู้ชมอ่าพอดี นอกจากที่ว่าเฮาได้มาเขตกวมรวมไชเศรษฐาแล้ว และตอนนี้จากเขตกวมรวมไชเศรษฐาออกไปยังจุดบอนเขาเจ้าเฮ็ดขัวรถไฟข้ามเส้นทาง ระหว่างถนน สิบสาม ใต้ไปหา สี่ร้อยห้าสิบ ปี เป็นจุดแนวทางเชื่อมจอดระหว่างเขตกวมรวมไชเศรษฐาและก็รถไฟก็มาจุดเขตนั้น เพื่อจะมุ่งหน้าออกไปสู่ท่านาแดง แล้วเราจะไปเบิ่งว่าความคืบหน้าของการก่อสร้างในตอนนี้ฮอดไสแล้วหลังจากที่ว่าเราบ่ได้มาโดนเติบแล้วเอาเราไปเบิ่งนำกันตัวจริงท่านผู้ชม จากตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนกวมรวมไชเศรษฐา ซึ่งว่าเราก็จะออกจากเขตเศรษฐกิจแห่งนี้ เพื่อเราจะเลี้ยวซ้ายมือเพื่อออกไปทางบอนจุดก่อสร้างเส้นทางรถไฟ จุดเขตนี้แม่นเขตเมืองไชเศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์เด้อท่านผู้ชม ถือว่าเป็นเส้นทางอีกแนวหนึ่งที่ว่าออกออกมาจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์มุ่งหน้าเข้ามาทางสิออกไปทางเมืองหาดทรายฟอง ก่อนจะไปคบจอดอยู่ที่ท่านาแล้งใกล้กับแคมอ่านะแคมคองใกล้กับชายแดนลาวไทย หรือว่าขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งเอาโอเคเราออกมาจากบ่อนเขตกวมรวมเมื่อกี้นี่นะมานี่ก็บ่บ่แม่นว่าสิไกลนะท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวเห็นแล้วเด้นี่ อันนี้แม่นเป็นโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟ ซึ่งว่าเป็นขัวข้ามเส้นทางจุดเขตนี้ โอ้ ตามเบิ่งระยะไกลนี่นะท่านผู้ชมถือว่าเพิ่นสร้างแล้วเลยเด้นี่นะ <laughs> อยู่นี่นะเออแต่ก่อนว่ายังบ่ทันแล้วเนาะตอนนี้ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วขัวข้ามเส้นทางรถไฟแห่งนี้นะขัวข้ามเส้นทางหรือว่าขัวรถไฟนี่โอ้โอเคเนาะถือว่าไวอีหลีสมว่าเพิ่นมีแผนจะเปิดท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เจ้านี่ท่านผู้ชมเห็นบ่ขัวรถไฟ ซึ่งว่าข้ามถนนตัวนี้ไปแม่นอยู่เบื้องซ้ายมือนี่ก็แม่นใกล้ๆกันกับเขตเศรษฐกิจ ซึ่งว่าเขตเศรษฐกิจกวมรวมไชเศรษฐา แล้วก็อยู่ในนี่แม่นจะมีบริษัทรถไฟลาวจีน ซึ่งเขาเจ้าเฮ็ดทั้งเป็นทั้งบ่อนฝึกอบรมพนักงาน เป็นทั้งบ่อนห้องลาห้องการ คือดังท่านผู้ชมเห็นตึกอยู่นี่ ถือว่าครบสูตรแสดงว่าเส้นทางรถไฟตัวนี้แม่นเข้าไปจอดแม่นไปจอดอยู่ที่เขตกวมรวมไชเศรษฐาแล้วก็มุ่งหน้าออกไปทางเมืองหาดทรายฟอง ก่อนจะไปถึงขัวมิตรภาพใกล้ขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่ง แต่ว่าการสร้างประเภทเอ่อขัวข้ามน้ำของถ้าว่ามีการเชื่อมจอดกันระหว่างรถไฟลาวไทย จีนก็ถือว่าแม่นเพิ่นจะสร้างเป็นขัวรถไฟความไวสูง แห่งใหม่บ่แม่นร่วมกันกับขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งคือปัจจุบันนี้เด้อจะแม่นจะต้องได้สร้างใหม่อย่างแน่นอน เพราะว่าขนาดรางก็ต่างกัน ขนาดรางรถไฟธรรมดามีเพียงแต่หนึ่งเมตร ส่วนว่ารถไฟความไวสูงนี่แม่นขนาดรางแม่น หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร
อยู่บ้านเฮาม่วนแท้ละนา
เจ้าอีกเทื่อหนึ่งเด้อเส้นทางนี่มันเส้นทางตัดไปใส่ถนนสิบสามใต้ ออกมาจากเส้นทางคันเราจะมาเมืองหาดทรายฟองก็หมายความว่าเราจะอ่าสามารถมาเส้นทางนี้ได้ผ่านถนนสิบสามใต้แล้วก็เลี้ยวเข้านี่เราก็จั่งไปสอดใส่ทางเมืองหาดทรายฟอง อืมถือว่าก่อสร้างจุดข้ามทางนี่ถือว่าแล้วแล้ว แต่ว่ารอยต่อระหว่างแต่ละเสาตอม่อมาหากันนี่ถือว่าอยู่ในเขตนี้ยังบ่ทันได้วางเทื่อแต่ก็คิดว่าน่าจะบ่โดนนี่แหละเพิ่นก็คงจะวางแล้วแล้วนี่นะเราจะไปเบิ่งแนวต่อของแต่ละเสาตอม่อตอนนี้เราสามารถออกมาได้นี่เหตุผลก็คือแม่นว่ามีการเบาบางของการติดเชื้อพยาธิโควิดและเพิ่นก็มีการผ่อนผันมาตรการสกัดกั้นป้องกันเชื้อพยาธิโควิด สิบเก้า ฉะนั้นเราก็สามารถได้ออกมาอยู่ที่จุดที่ว่าบ่แม่นบ้านเขตเหลือง หรือว่าเขตพื้นที่สีแดง สีแดงเข้มคันเป็นสีแดงสีแดงเข้มน่ะหมายความว่าเราบ่สามารถจะเข้าไปเขตนั้นได้นี่มีการแต่ก่อนเรามาถือว่ากำลังสานสานเหล็กเสาตอม่อแต่ว่าตอนนี้ถือว่ามีการสานเรียบร้อยมีการถอกคอนกรีตสำเร็จแล้ว <laughs> โอ้ยบ่ได้เอารถจักรมาคันเอารถจักรมาก็สิสิง่ายกว่านี้อยู่ก็เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นการอัปเดตเกี่ยวกับการก่อสร้าง การสร้างสาพัฒนาอยู่ที่บ้านเฮาก็สิคอยไปแต่ละจุดละย่านให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งจนกว่าองค์การท่องเที่ยวเปิดแล้วเฮาก็จะไปกันใหม่เฮาจะไปเที่ยวกันตื่มแต่ว่าตอนนี้ขอเก็บเอาภาพบรรยากาศเท่าที่เฮาไปได้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วก็บวกข่าวๆ ທີ່ເກີດຂຶ້ນ ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮັບຮູ້ໄປພ້ອມໆກັນ ໂອ້ ເຫັນບໍ່ ຄວາມວ່າໄວເນາະ ທີ່ວ່າບ່ອນໃດທີ່ວ່າຄືຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ວາງຮອດອັນ อิหยังก็อัน มาเชื่อมຈອດກັນແຕ່ລະເສົາຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າເລື່ອງເສົາໄຟກໍເອົາມາໃສ່ກ່ອນ ສິ່ງໃດສິ່ງໃດທີ່ວ່າເຮັດໄດ້ກ່ອນ ເພິ່ນກໍເຮັດກ່ອນຫັ້ນນະ ບໍ່ລໍຖ້າແບບມື້ຖ້າວັນຫັ້ນ ແບບວ່າໃຫ້ມັນຍືດຍາວໄປນຳກັນ ນີ້ ຄືເສົາໄຟຟ້າຈັ່ງຊີ້ ສາມາດເສົາໃສ່ໄດ້ກໍໃສ່ໂລດແຫຼະນີ້ ນີ້ແຫຼະຄືຈຸດດີຈຸດໄວຂອງການກໍ່ສ້າງຂອງປະເທດທີ່ພັດທະນາ ປະເທດທີ່ຈະເລີນ ໂອ້ ດຽວນີ້ເຮົາມາເຫັນເພິ່ນກຳລັງຕິດຕັ້ງຕາຂ່າຍໄຟຟ້າ ສະຖານີເປັນເປັນເປັນຈຸດສະຖານີອັນໃດໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນສະຖານີທ່ານຜູ້ຊົມ ເປັນສະຖານີ ເອົາຄວາມຄືບໜ້າຕອນນີ້ ຢູ່ທີ່ເມືອງໄຊເສດຖາ ເຂດຫ່າງອອກຈາກຕົວເມືອງມາປະມານ ยี่สิบสาม หลัก ยี่สิบเอ็ดหายี่สิบสาม หลักนี่แหละ เพราะว่าใกล้กันกับอันเขตพัฒนากวมรวมไซเสถา อันนี้มันเป็นโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟลาวจีน ซึ่งว่าเป็นเส้นทางที่ตัดจอดต่อกันหลายถนนหลายเส้นหลายทาง คือเมื่อกี้เข้ามาเนี่ยมันเป็นถนนเส้นหนึ่งที่จะออกไปทางเมืองหาดทรายฟอง สอดใส่ท่านาแล้ง แต่ว่าหลังจากอ่าถนนที่เขาจะไปในจุดเขตนี้จะเป็นถนนตัดเข้าไปใส่ระหว่างเขตกวมรวมไซเสถา ออกไปใส่ถนน สี่ร้อยห้าสิบ ปีจุดเบื้องไปทางอมรทางสำเค ฉะนั้นก็มีหลายจุดหลายแยกหลายบอนที่ว่าโครงการเส้นทางรถไฟเพิ่นได้เฮ็ดเส้นทางผ่านถนนหนทาง อันนี้ที่ว่าความคืบหน้าเข้ามาตอนนี้ ถือว่าได้หลายอีกได้เลยได้หลายสมควรเติบแล้วนี่
อยู่บ้านเฮาม่วนแท้ละนา
อ่าเดี๋ยวว่าเฮามาฮอดบ่อนเส้นทางนี่ก็ถือ เฮาก็จะจบคลิปนี้ไว้ เสาไฟฟ้าก็โอ้เนาะถือว่า ไวเด้
มีความสุขเหลือล้น บ้านเกิดเมืองนอน บ้านของเฮาเขา
นี่ข้ามทางนี่ไปถือว่า
ป่าตอนป่าไซ
วิดเส้นทางที่ ตัวนี้ไปก็แม่นว่าจะออกไปใส่พุ่นทางสถานีผู้ใดบัดนี้
จ้านอลัน บ้านของเฮาพาสุขใจหลายยามเขาไม่
นี่ท่านผู้ชมที่เฮามาฮอดเส้นทางที่เส้นทางหนึ่งแล้วนี่นะ
เล่นโฮสงเดือนสิบเอ็ดน้ำล้
นี่
ไหลเหือไฟ
มันจะยาวเหยียดไปตามแนวทาง เขากลับเบื้องหลังขึ้นมันจะออกไปทางเมืองหาดทรายฟอง
ปัง ตุ้มปักปังตุ้มปักตุ้มปัง เสียงลำ
เจ้าท่านผู้ชมอันนี้แม่นความคืบหน้าเป็นการอัปเดตครั้งสุด ล่าสุดที่เมืองไชเศรษฐาระหว่างเส้นทาง รถไฟ เชื่อมจอดใส่เขตเศรษฐกิจพิเศษขนาดใหญ่หรือว่าเขตกวมรวมไชเศรษฐาก่อนจะมุ่งหน้าไปทางท่านาแล้งก็เห็นได้ว่า มีความคืบหน้าไปหลายด้านถึงว่าโควิดระบาดแต่ว่าการก่อสร้างก็บ่เคยหยุดนิ่ง สรุปความแล้วแม่นว่า ตามแผนการในท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่นมีแผนการที่จะเปิด นำใช้อย่างเป็นทางการ ทางรถไฟลาวจีน ตามแผนการแม่นว่าจะเปิดแต่ว่ามาเบิ่งตัวจริงว่าเพิ่นจะเฮ็ดสำเร็จก่อสร้างทันตามจุดเป้าหมายของเพิ่นบ่ ก็รอลุ้นนำกัน แต่ว่าท่านถ้าบ่แล้วแท้ก็มีหลายปัจจัยให้แหละเฮ็ดให้ล่าช้าคือเฮาฮู้นำกันนี่ล่ะท่านผู้ชมเจ้าขอมกขอบใจเด้อสำหรับการติดตามรับชมขอบใจสำหรับการกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ช่อง KINOY Channel โอเคขอบใจหลายๆสำหรับคลิปนี้สบายดี
มือปีใหม่ไปหาเล่นโฮสงเดือนสิบเอ็ดน้ำล้น ไหลเหือไฟ มวนเสือ สวงเหือยาวเสียงกองตุ่มปัง ตุ่มปัดปัง